คัมภีร์หนึ่งล้านแปดแสนคำของมหาภารตะ ที่เชื่อกันว่าประพันธ์โดยมหาฤาษีกฤษณะทวายปยนะ หรืออีกนามหนึ่งคือวยาสา รจนาถึงนาคว่าเป็นผู้นำอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าเรียกว่านายนี นาคณี หรือนาคีนาเทวี มีฐานะเป็นเทพธิดา และมารดาในหลายพื้นที่ของหิมาลัย อาทิเหนือหุบเขาปินดาตอนล่างในเขตกาฮาวานหิมาลัย หุบเขาคุลลูในเบอร์ลินาด รัฐหิมาจารประเทศ นิลามาตาปุรณะแห่งแคชเมียร์ และสวายัมภูปุรณะแห่งกาฐมาณฑุ ซึ่งแต่เดิมนาคอาศัยอยู่บริเวณทะเลสาบ ก่อนจะกระจายไปยังที่ต่างๆ นอกจากนี้ในคัมภีร์รามายณะและปุรณะ ยังขยายความออกไปว่า นาคเป็นสัตว์ครึ่งเทพที่ทรงพลังอันงดงาม และสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ พวกเขาอาศัยอยู่ในอาณาจักรใต้ดินอันวิจิตรงดงาม เต็มไปด้วยอัญมณี ทองคำ และทรัพย์สมบัติมากมาย ส่วนนาคบนโลก มักเกี่ยวข้องกับบ่อน้ำ แม่น้ำ ทะเลสาบ และทะเล ซึ่งพลังและพิษของพวกนาคเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ส่วนการถือกำเนิด ตามตำนานฮินดูระบุว่า นาคเป็นลูกหลานของมหาปราชญ์กัสยปะ ผู้เป็นหนึ่งในโอรสทั้งสองของมาริชี หรือบุตรที่เกิดขึ้นมาในจิตใจของพระพรหม กัสยปะยังเป็นสัปปตาชิ หรือหนึ่งในเจ็ดของปราชญ์แห่งฤคเวท ในฐานะบิดาของเหล่าเทวดา อสูร นาค และมวลมนุษยชาติ กับมเหสีกาดู ธิดาของทักชา มหาปราชญ์ผู้เป็นบุตรชายของพระพรหม เธอเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดนาคหนึ่งพันตัว และเป็นศัตรูกับวินนาธา พี่สาวของตนเองที่เป็นหนึ่งในมเหสีของกัสยปะเช่นกัน แม้กัสยปะจะมีมเหสีหลายพระองค์ แต่ทั้งสองต่างทำหน้าที่ในฐานะภรรยาคอยดูแลปฏิบัติเป็นอย่างดี กัสยปะจึงให้พรตามที่ขอ กาดูลขอบุตรที่เป็นนาคราชที่กล้าหาญหนึ่งพันตัว ส่วนวินทนาขอลูกชายเพียงสองคน แต่ให้มีพลังและฉลาดกว่าลูกๆของกาดู มหาปราชญ์ฤาษีประทานให้ตามความปรารถนา จนทั้งสองเริ่มตั้งครรภ์ ต่อมาอีกนานมาก กาดูให้กำเนิดไข่หนึ่งพันฟอง ส่วนวินทาให้กำเนิดไข่สองฟองตามที่ขอพรไว้ ผ่านไปอีกห้าร้อยปี ไข่พันฟองของกาดูก็ฟักเป็นนาคออกมา ในจำนวนนี้ที่โดดเด่นที่สุดคือเชชา วาสุกี และตักสกา ซึ่งงูทั้งหลายในโลกก็ล้วนเป็นทายาทของโอรสนับพันนี้ ขณะเดียวกันวินทนาก็เริ่มไม่สบายใจ เพราะไข่ของเธอยังไม่ฟักออกมา และเธอก็ใจร้อนเกินไป รีบแกะไข่ใบหนึ่งออก แต่กลายเป็นโอรสที่มีร่างกายเพียงครึ่งตัว โอรสโกรธเคืองที่เห็นรูปร่างของตัวเองเป็นเช่นนั้น จึงสาปแช่งแม่ที่รีบร้อนจนเกินเหตุ ให้กลายเป็นทาสของกาดูไปห้าร้อยปี จนกว่าลูกชายจากไข่ใบที่สองจะเกิด ส่วนลูกชายครึ่งตัวได้กลายไปเป็นคนขับรถม้าของเทพอาทิตย์ และเป็นผู้สร้างแสงสีแดงในท้องฟ้ายามรุ่งสาง จนมีชื่อว่าอรุณ จนห้าร้อยปีผ่านไป ไข่ใบที่สองก็ให้กำเนิดนกขนาดใหญ่ มีพละกำลังมหาศาลและสง่างาม อันเป็นการถือกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าครุฑ คราวหนึ่งกาดูท้าทายวินทา โดยให้ทายสีของอุจชัยสรวาทม้าศักดิ์สิทธิ์มีเจ็ดหัว ทั้งตัวสีขาวดังหิมะ ที่โผล่ขึ้นมาจากทะเลน้ำนม ขณะเหล่าเทวดาอาสูรกำลังปั่นเพื่อสร้างน้ำอมฤต คราวนั้นวินทาทายว่าสีขาว และม้าตัวนั้นก็เป็นสีขาวเช่นกัน กาดูจึงบอกว่าหางของมันจะต้องเป็นสีดำ แต่วินทาไม่เชื่อจึงเกิดการโต้เถียงกัน แล้วการเดิมพันก็เกิดขึ้น กาดูท้าเดิมพันว่าหางของอุจชัยสรวาทเป็นสีดำ หากใครแพ้จะต้องเป็นคนรับใช้ของอีกฝ่าย จากนั้นกาดูก็เรียกโอรสนาคทั้งหมดมาสั่งการ ให้พันหางอุจชัยสรวาทให้เป็นสีดำ ครั้งนั้นมีโอรสที่ไม่เชื่อฟังไม่ยอมทำตาม กาดูจึงสาปให้พวกเขาถูกเผาทั้งเป็นในสรปาสตรา หรือพิธีสังเวยงูโดยชนาเมจยะ เป็นกษัตริย์ครุที่ครองราชย์ในสมัยพระเวทกลาง แต่คำสาปนี้ทำให้กัสยปะไม่พอใจ เช่นเดียวกับพระพรหม ที่นั่งอยู่ที่นั่นตรัสว่า คำสาปนี้จะทำให้งูกลายเป็นอันตรายต่อผู้คน แล้วจึงประทานยาแก้พิษงูให้กัสยปะ อีกครั้งหนึ่ง กาดูเสนอแนะแก่วินาธา ว่าวินาธาและครุฑ ควรพาบุตรนาคของเธอไปที่เกาะรามานิยากะ อันสวยงามกลางมหาสมุทร ซึ่งเป็นที่อาศัยของงู วินาธาและครุฑทำตามคำสั่ง เมื่อถึงที่หมายแล้ว กาดูลก็ขอให้ครุฑพาโอรสไปยังที่ประทับของดวงอาทิตย์เพื่อถวายความเคารพ ครุฑอุ้มพญานาคโอรสของกาดูขึ้นบนหลัง แล้วเข้าไปหาดวงอาทิตย์ เมื่อพญานาคเข้าไปใกล้แล้วก็ทนความร้อนไม่ไหว จึงร่วงหล่นลงสู่พื้นบนเกาะวิลานา เมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกๆ กาดูก็รู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่งและกล่าวโทษครุฑ วินาธาก็รู้สึกเป็นทุกข์กับชะตากรรมของลูกชายเช่นกัน แต่ก็ทำตามคำสั่งของกาดู ที่ขอให้ครุฑนำน้ำจากแม่น้ำคงคามาจากโลกใต้พิภพ ครุฑเชื่อฟัง และนำน้ำมาจากฝั่งใต้ของแม่น้ำคงคาแล้วประพรม นาคจึงฟื้นขึ้น สถานที่เกิดเหตุการณ์นี้เรียกว่านาคาลัย ซึ่งเป็นที่อาศัยของงู ในบางข้อมูลว่ากันว่าเมื่อนาคเป็นลมและล้มลงถึงพื้นเนื่องจากความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ กาดูก็ได้สวดมนต์ต่อพระอินทร์เพื่อให้มาช่วยเหลือลูกๆของเธอ พระอินทร์ทรงดลบันดาลให้ฝนตกลงมาบนนาคโดยทันที แล้วก็หายจากสภาพไหม้เกรียมจากนั้นพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่เกาะรามานิยากะ ในบรรดาลูกนับพันของกาดู มีราชานาคที่โดดเด่น คือเชชา วาสุกี และตักสกะ ในมหาภารตะ เชชาเป็นเทวดาครึ่งเทพ และเป็นราชานาค ในคัมภีร์ปุราณะกล่าวว่า เชชาวางดาวเคราะห์ทั้งหมดในจักรวาลไว้บนหมวก และร้องเพลงสรรเสริญพระวิษณุตลอดเวลา บางครั้งจึงถูกเรียกว่าอนันตาเชชา เมื่อเชชาคลายเกลียวขนด เวลาจะเคลื่อนไปข้างหน้า และเมื่อม้วนกลับจักรวาลก็จะหยุด เชชาเป็นหนึ่งในสองพาหนะของพระวิษณุร่วมกับครุฑ คัมภีร์โบราณมักระบุว่า พระวิษณุในรูปของพระนารายณ์ มักประทับบนเชชาพร้อมด้วยเทวีลักษมี เชชามักแสดงตนด้วยรูปร่างขนาดใหญ่ ลอยขดอยู่ในอากาศหรือทะเลน้ำนม โดยเป็นที่ประทับบรรทม บางครั้งมีห้าเศียร เจ็ดเศียร หรือสิบเศียร แต่ทั่วไปมักมากกว่า หนึ่งพัน เศียร หรือ ห้าพัน เศียร ไปจนถึง หนึ่งล้านเศียร และแต่ละเศียรบางครั้งจะมีมงกุฎหรูหราประดับอยู่ด้วย ตามตำนานเล่าว่าเชชาเป็นโอรสนาคองค์โตของกัสยปะและกาดู แต่เบื่อหน่ายพี่น้องจำนวนมากที่จิตใจโหดร้ายจ้องจะทำร้ายผู้อื่น จึงละทิ้งแม่และพี่น้องไปบำเพ็ญตบะบนอากาศ มักจะไปนั่งทำสมาธิยังคันธมาศ ภัทริการมา โกกรณา ปุชการะ และเทือกเขาหิมาลัย ในคัมภีร์กล่าวว่าการบำเพ็ญตบะของเชชาเคร่งครัดมาก จนกล้ามเนื้อผิวหนังเหือดแห้งรวมกับร่าง ซึ่งอยู่ในสายตาของพระพรหม พระองค์จึงให้เชชาขอพร เขาจึงขอให้สามารถควบคุมจิตใจ เพื่อก้าวสู่การบำเพ็ญฌานนักพรตต่อไป พระพรหมจึงประทานให้ และขอให้เชชาลงไปยังใต้พิภพหรือปาลตา เพื่อทำให้เกิดความสงบสุข เชชาจึงลงไปช่วย จนปาลตาเป็นที่อยู่อาศัยของนาคอย่างถาวร ในพระควตาปุราณะ เชชาชื่อสันกาสนะ ซึ่งเป็นพลังธรรมของพระนารายณ์ เป็นราชานาค ที่อยู่ลึกเข้าไปชั้นในของปาตลา ซึ่งมีแต่นาคและงู ที่มีอัญมณีอยู่บนหัว เป็นดินแดนที่เชชาครองราชย์ที่มีมาก่อนสร้างจักรวาล จนเมื่อจักรวาลใกล้ถึงจุดสิ้นสุด เชชาจะสร้างเทพเจ้าหรือรุทระสิบเอ็ดองค์จากงู เพื่อทำลายจักรวาลและสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมา จึงนำไปสู่ความเชื่อที่ว่า เชชาได้จุติมายังโลกหกชาติ โดยในช่วงสัตยยุค เป็นยุคแห่งสัจธรรมมั่นคง ได้มาในร่างเดิมเพื่อเป็นที่ประทับให้พระวิษณุเมื่อครั้งอวตารลงมาเป็นนรสิงห์เพื่อปราบหิรัญยักษ์สิปุ ในช่วงเตรตายุค กำเนิดเป็นพระลักษณ์น้องพระวิษณุ ที่อวตารลงมาเป็นพระรามร่วมกับหนุมานและนางสีดา ช่วงทวาปรยุค จุติมาเป็นบาราลามาผู้เป็นพี่ชายของวาสุเทพกฤษณะ เทพเจ้าในศาสนาฮินดู ในศรีไวษณพยังระบุด้วยว่า บาราลามาเป็นอวตารของทั้งพระวิษณุและเชชา ในพระควัตคีตา พระกฤษณะทรงอธิบายการอยู่ทุกหนทุกแห่งของพระองค์ว่า แห่งนาคฉันคืออนันต์ ซึ่งบ่งบอกถึงความสำคัญของเชชา ในช่วงกาลียุคตามไวษณพ เกิดเป็นปตัญชลี นักเขียนนักปรัชญาผู้ลึกลับ รามานุจา นักปรัชญาแห่งศรีไวษณพ และมนาวลา มามุนิกัน นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ โดยไม่ได้ร่วมกับพระเจ้า แต่จุติมาเพียงลำพัง เพื่อเผยแพร่ความจงรักภักดีในหมู่ประชาชน ในฐานะอวตารที่สงบสุข ในเกาดียาไวสนบ กล่าวว่า เชชาได้อวตารเป็นนิตยานันดา เพื่อนและเพื่อนร่วมงานของชัยธัญญามหาประภู ซึ่งเป็นหนึ่งในอวตารของพระกฤษณะ ตามตำราและพระคัมภีร์ของเกาดียาการปรากฏตัวของนิตยานันดานั้นคล้ายคลึงกับบารารามา โอรสองค์ต่อมาของกัสยปะกับกาดู คือวาสุกี เป็นราชานาคหรือนาคราช มีอัญมณีที่เรียกว่านาคมณีบนศีรษะ เป็นบริวารของพระศิวะ ซึ่งวาสุกีมักขดตัวอยู่รอบพระศอของพระศิวะ ซึ่งเป็นผู้ให้พร และสวมใส่วาสุกีเป็นเครื่องประดับ ตำนานฮินดูในสมุดมัทนา อธิบายถึงที่มาของน้ำอมฤตแห่งชีวิตอันเป็นนิรันดร์ โดยนาคราชวาสุกี ผู้สถิตอยู่บนคอพระศิวะ มีบทบาทอย่างสูง ที่ยอมเป็นเชือกให้เทวดาและอสูรปั่นแกนภูเขามันตราจนได้น้ำอมฤต โดยที่มาของเรื่องเกิดจาก พระอินทร์ผู้สถิตอยู่ในอินทโลกาหรือสวากโลกาหรือสวรรค์หนึ่งในเจ็ดโลกในจักรวาลวิทยาฮินดู ขณะทรงช้างศักดิ์สิทธิ์ ไอราวตา ในทางพุทธเทียบได้กับช้างเอราวัณ ในคราวนั้น พระองค์ได้พบกับทุลวาสะฤาษี ซึ่งเป็นที่เคารพยำเกรงของบรรดาเทวดาทั้งหลาย ทุลวาสะได้ถวายพวงมาลัยที่นางอัปสรนางฟ้าร้อยให้ พระอินทร์รับมาแล้วนำไปวางบนหัวหรืองาของไอราวตา เพื่อแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระองค์ แต่ด้วยดอกไม้จากพวงมาลัยมีกลิ่นหอมแรง จึงดึงดูดบรรดาผึ้งให้เข้ามาตอม ไอราวตาช้างทรงเกิดความรำคาญ จึงโยนพวงมาลัยทิ้งลงพื้นด้วยความหงุดหงิด สิ่งนี้ทำให้ทุรวาสะโกรธมาก ด้วยถือว่าพวงมาลัยเป็นที่ประทับของสีหรือความโชคดี ซึ่งปกติจะต้องได้รับการปฏิบัติ เหมือนปาสดาหรือเครื่องบูชาทางศาสนา ด้วยฤทธิ์ของทุรวาสะ จึงสาปแช่งพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายให้สูญเสียพละกำลัง ความแข็งแรงและโชคลาภทั้งหมด นับจากนั้นมาเมื่อเกิดการสู้รบระหว่างเทวดากับอสูร เทวดาจะพ่ายแพ้ทุกครั้ง โดยทั้งสามโลก ตกอยู่ในความควบคุมของบาลี เทวดาจึงไปเฝ้าพระวิษณุ และได้รับการแนะนำว่าให้ไปผูกมิตรกับเหล่าอสูร เพื่อร่วมกันปั่นมหาสมุทรให้ได้น้ำทิพย์แห่งความเป็นอมตะ ซึ่งจะได้แบ่งปันกัน ขณะที่พระวิษณุรับปากกับเหล่าเทวดาว่า น้ำอมฤตที่ได้มาจะให้พวกเขาเท่านั้น ในตำนานสมุทรมันธนา วาสุกียอมให้เทวดาและอสูร พันตัวไว้กับภูเขามันดารา เพื่อเป็นเชือกปั่นให้ได้น้ำอมฤตออกจากมหาสมุทรน้ำนม ในตำนานเล่าว่า ขณะเทวดากับเหล่าอสูรถอนภูเขามันดารา และแบกไปยังทะเลน้ำนมนั้น เกิดการล้มตายกันมาก แต่พระวิษณุ ทรงชุบชีวิตของพวกเขาทั้งหมดและวางมันดาราไว้ยังกลางมหาสมุทร จากนั้นวาสุกีก็ขดตัวรอบมันดารา พระวิษณุให้เหล่าเทวดาดึงทางด้านหัวให้อสูรดึงทางด้านหาง แต่อสูรปฏิเสธ เทวดาจึงจำยอมให้อสูรจับทางด้านหัว จากนั้นการปั่นมหาสมุทรก็เริ่มขึ้น แต่ภูเขามันดราใหญ่เกินไป จึงจมสู่ก้นทะเล พระวิษณุจึงต้องอวตารเป็นกุลมาหรือเต่าเข้ามารับภูเขาไว้บนกระดอง ระหว่างการปั่นเกิดพิษร้ายแรงที่เรียกว่าฮาราฮารา ซึ่งบางข้อมูลระบุว่า พิษออกมาจากปากของวาสุกี จนเหล่าเทวดาอสูรรับพิษปั่นป่วนจากพิษร้ายแรง ที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้แม้แต่เทพเจ้าและปีศาจยังหวาดกลัว เพื่อเป็นการปกป้องโลกทั้งสาม พระอิศวรจึงกลืนพิษเหล่านั้นเสียเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พระองค์มีลำคอสีฟ้า ซึ่งต่อมาเรียกกันว่า นีลคันธา ในมหาภารตะ วาสุกีถูกสาปโดยกาดูมารดาของตนเอง หลังจากปฏิเสธไม่ทำตามแผนการที่มารดาต้องการให้หางม้าอุชัยสรวาทเป็นสีดำ เพื่อที่จะโกงการเดิมพันกับวินธา เมื่อวาสุกีถูกสาปให้ถูกเผากับพี่น้องในพิธีกรรมของพระเจ้าชนาเมชยากษัตริย์คุรุ หลังการปั่นทะเลน้ำนม วาสุกีกลับไปยังโลกใต้พิภพ จึงหารือกับพี่น้องเพื่อให้รอดชีวิตจากการถูกสังเวย เอรพัตตาหนึ่งในพี่น้องจึงบอกว่าตนได้ยินพระพรหมบอกกับเทพองค์อื่นว่า ลูกชายที่เกิดจากจารัตการุกับปราชญ์ที่มีชื่อเดียวกัน จะช่วยให้พวกเขารอด วาสุกีจึงจัดงานแต่งงานให้น้องสาวกับปราชญ์ จนเกิดอัสติกาปราชญ์เป็นบุตรชาย เรื่องนี้จึงยุติได้ ส่วนจารัตการุน้องสาวของวาสุกี ภายหลังคือมานาซา เทพีนาคที่ช่วยป้องกันรักษาโรคงูกัด และเทพีเพื่อการเจริญพันธุ์ และความเจริญรุ่งเรืองด้วย ในเทพนิยายจีนและญี่ปุ่น วาสุกียังเป็นหนึ่งในราชามังกรทั้งแปด ส่วนในศาสนาพุทธ วาสุกีและราชานาคตัวอื่น ปรากฏกายต่อหน้าพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ โดยนำนาคไปปกป้องรักษาพระพุทธองค์ ราชานาคอีกองค์หนึ่ง คือตักสกะ เป็นกลุ่มนาคราชาทั้งในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนา ในมหากาพย์มหาภารตะของฮินดูเป็นกษัตริย์แห่งนาค และเป็นสหายของพระอินทร์ เดิมอาศัยอยู่ในกูลุกเชตราหรือดินแดนแห่งพระควัตคีตาและป่าคันธวา ทางตะวันตกของแม่น้ำยมุนา ที่ป่าคันธวานี้ตักสกะ มีทั้งนาคปีศาจรากสด ไดตยาและดานวาอาศัยอยู่ร่วมกัน ตักสกะยังเป็นที่รู้จักในเทพนิยายจีนและญี่ปุ่น เมื่อเป็นหนึ่งในราชามังกรทั้งแปดด้วย เป็นงูเพียงชนิดเดียวที่บินได้และมีพิษมากที่สุด ในพระควตปุราณะหรือสีมัตพระควธรรม หนึ่งในสิบแปดจากคัมภีร์ปุราณะ ระบุว่าตักสะ อยู่ในราชวงศ์อิสวากุ หรือภายหลังคือสุริยวงศ์ในแคว้นโกศล โอรสของตักสกะ คือบิหัตมาลา ถูกอภิมานยู บุตรของอรชุนสังหารในสนามรบ ต่อมาอรชุนเผาป่าคันธวา อันเป็นที่อยู่ของตักสกะ รวมทั้งชนเผ่านาคและอสูร ขณะนั้นตักสกะเสด็จไปยังกุลุกเกษตร และอัศวเสนโอรสอยู่ คราวนั้นอรชุนสังหารภรรยาของตักสกะ ส่วนอัศวเสนหนีไปได้ และโจมตีอรชุนอีกครั้งในสงครามกุลุกเกษตร ครั้งหนึ่งพระเจ้าปาริกสิทธิ์หลานอรชุน และเป็นบิดาของชนาเมชยะแห่งคุรุ ถูกราชโอรสของปราชญ์สาปให้สิ้นพระชนด้วยพิษงูเพราะดูหมิ่นบิดาตน ตักสกานาคราชก็มาทำตามคำสาปนั้น โดยปลอมตัวเข้าไป ขณะที่เขานั่งสมาธิอยู่กับพระวิษณุจนถึงแก่ความตาย ต่อมาพระเจ้าชนาเมชยะกษัตริย์คุรุ ได้ทำสงครามที่เมืองตักกศิลา และขับไล่นาคที่นำโดยตักสกะ ด้วยการสังหารหมู่ โดยเจตนาล้างเผ่าพันธุ์ จนตักสกะ ต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระอินทร์ แต่คนของชนาเมชยะตามจับได้ และควบคุมตัวมาพร้อมกับนาคตัวอื่นเพื่อประหาร ถึงเวลานี้อัสติกาปราชญ์ผู้เป็นโอรสของนามาซาเทวีนาค และจารัตการุพราหมณ์ก็เข้ามาขัดขวาง ด้วยมานาซาเป็นสาวกของพระศิวะ และอัสติกาปราชญ์ซึ่งเป็นโอรส จึงเป็นสาวกของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกัน ชนาเมชยะจึงต้องฟังคำพูดของอัสติกะ และปล่อยตักสกะเป็นอิสระ ทั้งระงับการสังหารหมู่นาค และยุติความเป็นปรปักษ์ของนาคทั้งปวง แต่นั้นมานาคกับคุรุ ก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา เรื่องราวของนาคในมหากาพย์ฮินดูยังคงดำเนินต่อไป ควบคู่กับพุทธศาสนาและศาสนาเชน จากตัวตนในคัมภีร์สู่ความเป็นมนุษย์ จากที่มีหลักฐานซึ่งปรากฏผ่านหน้าประวัติศาสตร์ความเชื่อและปรากฏการณ์ ซึ่งจะนำมาเสนอในลำดับถัดไป ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ